และนี่คือเส้นทางปีนเขาที่ไม่ใช่แค่สูง แต่สูงจนทะลุเมฆเลยล่ะครับ บอกเลยว่านี่ไม่ใช่แค่การปีนเขาธรรมดา เพราะคนที่จะกล้าขึ้นไป ต้องมีหัวใจที่ไม่ใช่แค่กล้า แต่ต้องบ้าพลังในระดับสุดๆ เพราะนี่คือ Sky Ladder บันไดสวรรค์ท้าทายความสูง Sky Ladder แห่งนี้ตั้งอยู่บนภูเขาคิกสิงสุดอลังการในอุทยานธรรมชาติจางเจียเตี้ยประเทศจีนครับ ที่นี่รายล้อมไปด้วยหุบเขาและเมฆหมอกที่โอบล้อม บันไดทำจากเหล็กแข็งแรง มีความยาวกว่า 551 ฟุต และสูงเหนือพื้นหุบเขาราว 5,000 ฟุต ทำให้ทุกก้าวคือการเสี่ยงชีวิต ผู้กล้าที่ขึ้นไปมักจะต้องใส่อุปกรณ์ safety ครบชุด หมวกนิรภัย เชือกนิรภัย และต้องมีไกด์นำทางที่เชี่ยวชาญ เพราะนอกจากความสูงแล้ว สภาพอากาศที่นี่เปลี่ยนเร็วมาก บางวันแค่ไม่กี่นาที ท้องฟ้าก็ปิดและหมอกลงจัด จนมองไม่เห็นแม้แต่ขั้นบันไดข้างหน้า สิ่งที่น่าทึ่งคือ เมื่อคุณปีนขึ้นไปเกือบถึงยอด และหันหลังกลับมามอง คุณจะเห็นวิวพาโนรามา 360 องศาที่สวยจนลืมหายใจ เมฆลอยต่ำอยู่ใต้เท้า ราวกับคุณกำลังเดินอยู่บนทางสวรรค์จริง ๆ แต่ก็อย่ามัวเพลินนาน เดี๋ยวขาสั่นจนไกด์ต้องแบกลงนะครับ <laughs> หลายคนบอกว่าการขึ้น Sky Ladder ไม่ใช่แค่การทดสอบความกล้า แต่เป็นเหมือนการชนะตัวเอง เพราะทุกก้าวที่ก้าวไป คือการบอกว่าเราทำได้ แม้หัวใจจะเต้นแรงจนเหมือนจะหลุดออกมาก็ตาม